อัปเดตจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนในมาตรา 33 และมาตรา 39 รัฐช่วยเหลือลดเงินสมทบประกันสังคมให้ 6 เดือนเต็มๆ มาตรา 33 เหลือ 3% จาก 5% และมาตรา 39 จาก 432 บาท เหลือ 283 บาท และหากกรณีว่างงานจากการหยุดงานสุดวิสัย ก็จะได้รับเงินทดแทนจากการขาดรายได้ 50% ของอัตราจ้าง สูงสุดไม่เกิน 6 เดือน การปรับลดเงินสมทบจะทำเพื่อคนที่อยู่ในเขตพื้นที่น้ำท่วม รวมทั้งสิ้น 42 จังหวัดทั่วประเทศ ก็ได้แก่ ภาคเหนือ 9 จังหวัด คือเชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน และอุตรดิตถ์ ภาคกลาง 10 จังหวัด ได้แก่กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย นครสวรรค์ พิจิตร สระบุรี อ่างทอง นครนายก และนครปฐม ภาคตะวันตก 2 จังหวัด ได้แก่กาญจนบุรี และตาก ภาคอีสาน 13 จังหวัด ได้แก่กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด เลย หนองคาย หนองบัวลำภู อุดรธานี และมหาสารคาม และภาคใต้ 8 จังหวัด ได้แก่กระบี่ ชุมพร ตรัง นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต สตูล และสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะเป็นการลดอัตราเงินสมทบของเดือนตุลาคม 2567 ยาวไปจนถึงเดือนมีนาคม 2568 รวมถึงก็จะมีการขยายการนำส่งเงินสมทบของเดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม 2567 ด้วย โดยเงินสมทบของเดือนกันยายนก็สามารถขยายได้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2568 เงินสมทบของเดือนตุลาคม 2567 ก็ขยายได้ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2568 เงินสมทบของเดือนพฤศจิกายน 2567 ขยายได้ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2568 และก็เงินสมทบของเดือนธันวาคม 2567 ก็ขยายได้ถึงวันที่ 15 เมษายน 2568 ทั้งนี้ก็เพื่อช่วยการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตพื้นที่อุทกภัยทั่วประเทศนั่นเอง